พร่ำเพ้อ
พี่อยู่ที่ไหน
หาแต่แม่ทัพมนตรี
ทำไมพี่ทิ้งฉัน พี่มีพี่มนตรี พี่อยู่ไหนพี่มนตรี พี่ทำไมพี่ไม่มารับฉัน
เคลียร์ปัญหาตรงนู้นเสร็จ
มนตรี
โอ้ต้องมาเคลียร์ที่บ้านอีกจะคุยกับมันรู้เรื่องไหม
ของกูนะยกให้กูนะ
พี่อยู่ที่ไหน
เออ
ยกให้กูนะ
มนตรีหารู้ไหม
โอ้
ว่าบัดนี้สโน
พี่มนตรี พี่มนตรีจ๊ะ
ไอ้พัน ไอ้แผน
เธอเสียสติไปเสียแล้ว
ไม่ใช่อ่ะ
ตั้งสติที่ถนน
ไม่ใช่มนตรี ไม่ใช่อ่ะ พี่มาแล้วพี่มนตรีโอ้ย ไม่ใช่ นี่มันคนขับบิ๊กไบค์
ข้ากลับมาแล้วพี่พัน
สโน
พี่มนตรีอยู่ไหน
ตั้งสติที่น้อง
พี่มนตรี
ข้ากลับมาแล้ว
พี่หลอกฉัน
เจ้าดูเองแล้วกัน
พี่หลอกฉัน พี่โกหกฉันพี่มนตรี พี่หลอกฉันทำไม
พี่บอกให้เจ้าตั้งสติ
พี่ทิ้งฉัน
พี่บอกให้เจ้าตั้งสติบอกให้เจ้าตั้งสติน้องเชื่อ
การกระทบกระเทือนครั้งสำคัญครั้งนี้
สโน
ทำให้สโน
ตั้งสติดีๆสโน
สโน
ได้สติ
ตั้งสติ
กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่อยๆคิด ค่อยๆฟัง
พ่อ พี่แผน ไม่ใช่
กูแก่ก็เรียกกูพ่อเนี่ยมันขืนเรื่องมาตั้งสติที่หนอ
ยังสติยังสติยังไม่กลับ
จูนหน่อยจูนหน่อย
หนูเอ้ย
มา
จูน
ตัวจุ
พี่พัน
เออ
เออ
กว่าจะกอเทปได้
พี่มนตรี พี่จริงๆด้วย
ข้ากลับมาแล้วสโน
พี่มนตรี
ให้อภัยข้าด้วย ให้โอกาสข้าอีกสักครั้ง ข้าจะกลับมาเป็นพ่อที่ดีของลูก
เออกูรู้แล้ว
มาเป็นผัวที่ดีของเมีย ให้โอกาสข้านะสโน
พี่รับปากกับฉันสิ ว่าพี่จะไม่ทิ้งสโนกับลูกอีก รับปากกับฉันได้หรือเปล่า
ข้ารับปาก ต่อหน้าทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ ให้โอกาสข้านะพี่พัน
ข้าให้โอกาสอยู่แล้ว เพราะสิ่งนี้คือโซ่ทองคล้องใจระหว่างเจ้าทั้งสองคน เห็นที พี่ให้เจ้าทั้งสองคนปรับเคลียร์ปัญหากัน พี่คงไม่อยู่เป็นกอขอคอแล้วล่ะพี่ไปก่อน
แล้วกูล่ะมึง บอกจะยกให้กูไง
อะไร
มันมาแล้วแล้วกูอ่ะ
ผัวเมียเขาดีกันก็ดีแล้ว
แล้วกูอ่ะ
แล้วแต่นะ
พี่พันธุ์
โอ้อีเบิร์ด
อย่าเพิ่งไป ก็ทิ้งเราหมดเลย
จะไปไหนนะ
เอาไปเลี้ยงด้วย
ฝากโลโก้ ลิเก ดวงเก้า
ขอฝากเอาไว้ครับ
ไว้เป็น ลูกสาวในใจ มีงานเรียกใช้ หา ไปชม ขอกราบก้ม ร้องเกริ่น
ขอ ให้ผู้ชมจงมีลาภขอ ให้ เจ้าภาพจงเจริญ
ขอได้รับความขอบคุณครับจากทีมงานดวง